뒷공간을 노립니다. 슛!
สำหรับใครที่เจอปัญหาเล่นแรงยังไงก็ไม่ขึ้น เรามีทางเลือกคุณ เรามาดันแรงกับ STC เลยสิ ดีกรีระดับนักกีฬาโปรลีก ราคาย่อมเยารวดเร็วทันใจขึ้นแรงชิล ใครสนใจทักมาได้ที่แฟนเพจ STC เนยได้เลยครับผม โอเคครับก็สวัสดีชาวเพจชาววินนิ่งชาวฟีฟ่าแล้วก็ชาวดีมลีกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ครับผมไปเจอตัวหนึ่งครับที่ทุกคนอยากให้เข้ามาในเกมมาก แต่ความจริงแล้ว มันมีอยู่ในเกมแล้วนะครับสำหรับนักเตะตำนานคนนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับทุกคน เป็นนักเตะที่ทุกคนอยากได้นะครับ ก็คือคนนี้เลยครับผม โรนัลโด R9 อย่าผมอย่าเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าผม มั่ว มึงมั่วแล้วอันเนี้ยแต่คือ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับว่าโรนัลโดตัวนี้ของเก๊หรือของจริงนะครับ รูปอาจจะแบบไม่ใช่โด R9 หรือว่าไงเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลย เอาลงแรงด้วยแค่นั้นแหละ เอายืนหน้าเป้าเลยนะ โอเค ซื้อมาเลย 3,700 โคตรถูก เพชรในตม โรนัลโด R9 เดี๋ยวผมให้เบอร์ 9 แม่งเลย ตัวเนี้ย โอเคครับ วิธีอัพโรนัลโดนะครับผม ก็ อัพเวลกัน นะครับ โอ้โห เปลืองด้วย โอเคครับ การอัพ stat นะครับผมก็จะ อัพ shooting 12 นะครับผม แล้วก็ dribbling 8 นะครับ ซิกแซก14 นะครับ แล้วก็ 8 รองเท้านะ 8 แล้วก็ อันนี้ 8 นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็กดเลย อัพตามนี้เลยนะครับสำหรับโรนัลโดนะ ส่วน Play Style นะครับ ก็ผมเล่นเป็น Quick Counter นะครับทุกคน ผมก็จะอัพ Quick Counter 4 อันนะครับ อันนี้คือการอัพสำหรับแบบคนเล่น Quick Counter นะ เพราะว่าผมใช้ Quick Counter ตลอดเลย ไม่ค่อยได้ใช้แบบ ทีม Play Style อื่นนะครับผม โอเค ลุย สำหรับแผนที่ผมจะใช้เล่นนะผมก็เป็น 4-3-1-2 นะครับ แล้วก็จับโรนัลโดยืนคู่กับเคเบลบาโบซ่าเลยนะครับสำหรับกองหน้าบราซิลนะครับ คนนี้ โอเค แผนนี้แหละเป็น Play Style Quick Counter นะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยแรงเลย
해설위원과 함께 보내드리겠습니다. 안녕하십니까. 슛! 골포스트 강타! 자, 역습 기회입니다. 빠집니다.
으니까 슈팅까지는 어떻게든 날려보는 게 좋지 않았을까 생각합니다.
1대1 상황. 뒷공간으로 스루 패스.
자, 이건 있어요.
슛! 여기서 들어갑니다. 선제골입니다.
아, 좋은 오버래핑이에요. 수적으로 유리한 상황에서의 속공이었
슈팅! 데헤아 막았습니다. 더 들어갈 수 있을까요? 중앙으로 크로스. 또다시 올립니다.
있어요.
자, 역습인데요. 반칙.
한번 지켜봐야 되겠어요.
직접 슈팅! 뒷공간을 노립니다. 슛! 선제골을 기록합니다. S 인터셉트. 직접 해결할까요? 크로스 헤더!
아,
티아고 패스를 주고받습니다. 앞으로 찔러줍니다. 슛! 앞서갑니다. 선제 전진합니다.
파울인 것 같은데요. 오, 근데 파울 선언이 되질 않아요.
공간으로 패스. 패스가 연결됩니다. 옵사이드. 가브리엘 역습으로 몰고 나갑니다.
찔러주는데요.
열렸어요. 걷어냅니다. 가브리엘, 리오넬 메시
뒷공간 노리는데요.
찔러 넣습니다. 좋은데요. 슈팅! 한 골 더 들어갑니다. 추가골입니다.
들어갔어요.
자, 역습인데요. 아, 방금 건 티아고. 주드 벨링엄 스루 패스합니다. 슛! 선제골을 기록합니다.
는데요.
선제골로 앞서 나갑니다. 슛!
있어요.
들어갑니다. 여기서 추가골입니다. 가브리엘 슛! 흘러나왔습니다. 위협 한 번 더 슈팅!
와!
환상적인 장면이 나왔습니다. 엄청난 골이 터집니다. 정말 위험한 상황이었는데요.
네, 좋은 속공.
중거리 슈팅! 골포스트에 맞고 나왔습니다. 골대 밖으로
입니다만 부족한 기회라도 최대한 살려내는 플레이가 필요하겠어요.
때립니다. 흘러나옵니다. 아, 끊어집니다. 과연 슛!
헤더!
추가점을 올립니다.
ก็จบไปแล้วผมสำหรับการเล่นโรนัลโด R9 เวอร์ชันเกย์นะครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็ ลองไปซื้อเล่นได้นะผมราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทเองนะ เล่นขำๆฮาๆนะครับ ก็เป็นสีสันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ ก็อยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผม บ๊ายบาย